สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแพทในเสาร์ของมือ วันที่29นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช2568ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาเลขดับของคุณตาเขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวที่ต้องระวังงวดที่ผ่านมาคือ8กับ6นะคะพี่น้องค่ะพันเขามานะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะกลับมาติดตามคือเก่าค่ะพี่น้อง FC เพิ่นกระถาหลายๆค่ะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของคุณตาทองสุขค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ คุณตาคะสวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะคุณตา สวัสดีนะคะ
อืม
ตาสำบายดีเนาะค่ะคุณตา
เออ
ค่ะ
<laughs> แดดออกพอดี
แดดออกพอดีเนาะค่ะคุณตาเนาะ
เออ เอาโอ้ยหลาย
ค่ะ
กดก่อนโอ้ดีเอาบ่เปลี่ยนดอก
จ้าคุณตา
บ่เปลี่ยนบ่เห็นที่แก้เงินได้ค้ำดอก
ค่ะ FC โอ้ยโทรมา เพิ่นทั้งโทรมาทั้งอันไลน์มาดิคุณตา
แล้วเลขงวดก่อนมันเข้าดีดอกเนาะแต่ว่ามันให้
ค่ะคุณตา
สลับคู่บ่ถือก็ซื้อเนาะ
ค่ะคุณตา
มันก็มีเก้ามีหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่งวดก่อน
อัน เลขระวัง
รักมันแหม
เลขระวังนั่นเข่าหกนี่คุณตา
ฮะ
เลขระวังที่คุณตาให้ระวังอัน8กับ6เห็นไหมคุณตา
หกเขาเลยเนาะ
แมนค่ะ
แล้วว่ามันเป็นครูก็ไปเลขดังมันออกมาดีเนาะ
ค่ะคุณตา
มันเป็น16อ่ะ
หกค่ะ 61มาอีดียังวะคุณตา
โอ้ครับ หกหนึ่ง
จ้ะ
เก้าเก้าหกก็ดีนี่เนาะงวดก่อนให้เนาะ
แมนค่ะคุณตา
เมื่อมาด้วยกัน3 4 8 6 บ่ออกด้วยกันนี่หลีเนาะ
ค่ะ ออกใส่กันแล้วคุณตา
เออมันมาออกมันบอกมาวันเดียว
ค่ะ
เสียมันมาออก งวดก่อนมันหาที่สองงวดมันผิดงวดเดียวนึง
จ้าคุณตา
หลักมันส่วนมากจะเป็นบนหลาย
ค่ะ
เป็นทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนเห็นบ่เนี่ย
ค่ะคุณตา
แม่นบ่
ค่ะ
มันสลับคู่บ่ถือซื้อมาสมุเช็ดเลย
ค่ะคุณตา
เดี๋ยวมันให้กลางอยู่
ค่ะ
งวดนี้ เอาสูตรได้เนาะวันเนาะ เอาสูตร52งวด สูตร52งวดคือเก่า
ค่ะคุณตา
แต่ว่า เอาสูตรเก่าให้ สูตรงวดก่อนเด้อแต่ว่ามันคนละแบบเด้อบัดนี้
ค่ะ ค่ะคุณตา
ไปคนละหูเด้อบัดนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เปลี่ยน งวดก่อนมัน52งวดผิดงวดหนึ่ง นะ
ค่ะ
มันก็บ่ผิดมันถือกันบ่ เมื่อนี้ก็สิ52งวดคือเก่า
จ้ะคุณตา
52งวดรับประกันคือเก่าล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ๋อ แก้ขัดตัวแล้วมึงแต่ว่า ก็ไปคล้ายๆเขา สิสลับกูถือบ่เท่านั้นล่ะเลขออกอยู่นี่ละ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งน่ะเบิ่งเอาโลด
ค่ะ
ออกอยู่นี่ละ ละไป แต่ว่ามันสิมาออกอยู่พี่ล่ะ ออกอยู่หัวใหญ่เพีย
ค่ะ มันสิมีสิทธิ์มาอันเลขดับคือเก่าบ่คุณตางวดนี้
โอ้ยมื้อนี้งวดนี้เลขดับ3ตัว แต่ว่าร้องให้มันดีเลขดับจังไรเนี่ย
อืม อีหลีคุณตา
จังไรที่บอกว่ามันดับอ่ะแต่มันจังไรมาหาหมู่เนี่ยมาหามันเข้าอยู่หมู่เนี่ยแต่ว่าโอ้ยงวดนี้มันก็มาอยู่นำหมู่ตัวเลขดับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่ามันก็ออกนอกตัวเดียวแต่ว่ามันก็
ค่ะ
มันจังไรจังวะเอ้ามันจะเข้ามาอยู่นำหมู่อยู่เข้ามาโลด
ค่ะคุณตา
เนาะ
ค่ะ
ที่บอกเลขดับเลขหน่วย10เขียนนี้ก็ล่ะ
จ้าคุณตา
ออกอีกที่เด้อ เขา53งวดแล้ว
53งวดค่ะคุณตาได้ค่ะ
บ่ผิด
จ้า
บ่ผิด
ค่ะ
บนล่าง
ค่ะ
<laughs> บอกกันเด้อ
ได้ค่ะคุณตา
ว่าพอตาเราประกันให้มันเข้า53งวดเลขเราว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ย53งวดมันหน่อยเนาะ
ค่ะคุณตา
เฮ็ดถอยหลังว่าเมียสถิติมันออกโอ้ย
ค่ะ
สถิติมันออกมา50กว่างวดบ่ผิด
ค่ะคุณตา
ผิดมันผิดว่าเนี่ยผิดลองมึงดูเนาะ
เออค่ะคุณตา
รับรองบ่ผิดน่ารักเลข
ค่ะ
เฮาสิสลับถือบ่เท่านั้นล่ะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสลับคู่พร้อมหน่วย10เขียนนี่คือเก่า
ได้ค่ะคุณตาค่ะ
ฮะ ว่าที่ฮู้จักหน่วย10เลขดับมันดีแล้วล่ะคน
ค่ะ
จักร้อยก็เฮ็ดได้แหมเนาะ
ค่ะ
คันเฮาบ่จักหน่วย10มันงงเด้
ค่ะ
เฮ็ดเลขบ่เปลี่ยนได้เนาะแต่เสียตัวได้สิ
ค่ะคุณตา <laughs> แมน
หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนี่ต้องเฮ็ดให้มันได้
ค่ะ
มันจะเรียกว่าอาจารย์เลขแม่นบ่
ค่ะ
สารได้มา แล้วมันที่หนึ่งนี่ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่นี่มันบ่ถือหรอก มันสลับ เลข6ตัวเนาะส่วนสิสลับใส่กันได้แต่ว่าก็ออกอยู่หั่นล่ะออกเนี่ยมันออกอยู่นี่รางวัลที่หนึ่งนี่
แมนค่ะ ค่ะ ค่ะคุณตา
งวดก่อนกันรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเอาเนี่ยงวดนี้ให้รางวัลที่หนึ่งคือเก่าเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ล่ะ แต่เรียกว่าไงแสดงว่าตัวนั้นมันสิมาแห้ง
โอ้โอ้คุณตาวงไหพร้อมตัวนี้งวดนี้
บ่ให้ฟัง
ค่ะ วงไหนี่แสดงว่ามันมาแห้งดิคุณตาคะ
อยู่เดี๋ยวบ่จุดก็เมื่อนเฉยห้ามันออก
<laughs> ค่ะคุณตา
ห้ามันออก
จ้า
มันสิเสียเปรียบมัน สามันเนาะมันมาจังซั่นเด้
ค่ะคุณตา
เห็นบ่ บ่หลายตัวดอกที่จุดดอก บาดนี้มาเอาไฟนี่ ตัวนี้ระวังให้มันดี
อืมเก่าหาดิคุณตา
92เห็นที่ได้เพิ่นน่ะ
ค่ะ
จุดให้อยู่แต่ว่าระวังมันบ่มักปานใดแล้วบ่จุดหลาย
อืม
98 โอเค98 98นี่ บ่มาดอก98 มันมาที่เขียนเป็นกี่ละเนาะ
ค่ะคุณตา
มักก็เสียว ตัวได้ชุดก็แสดงว่า มันสิมาแห้งเด้อ
เออทั้งจุด
ตัวได้วง
ทั้งจุดทั้งวงเนาะคุณตาคะ
เครื่องวงส่วนตัวได้วงมาแห้ง
เออค่ะคุณตา
2 3 4 5 6ก็ได้6ตัวมันตัววงไว้ แล้วเอานี่สุนี่
ค่ะคุณตา
ไม่ อ๋อ มันคืออยากมาแท้ศูนย์นี่ หาให้มันเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวเฮ็ดพิเศษให้เด้อ
ค่ะ
เฮ็ดพิเศษ ตัดเขียนศูนย์มันน่ะเรียกมา เนี่ยศูนย์กับหนึ่งอ่ะ มันอยากมาดีไร มาโลด
13ก็ นั่นติคุณตา
จุดศูนย์เนี่ยมันยังมา
ค่ะ พิเศษคือคุณตาเอาเลขดับมาจับคู่ไว้ให้
นะ
อ๋อกันไว้ให้
มีพิเศษเพราะว่าเนี่ยศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ยังมาอะไรละเอียดคู่ให้
ค่ะ
ก็มาอยู่หันล่ะ
ค่ะ
เกี่ยซุ่มชื่อพี่
ซุ่มตัวเน้นทั้งพุ่นแม่นบ่คะคุณตา
นะ อันนี้พิเศษ02 13 03 08พิเศษเด้อ้
โอ จ้ะได้ค่ะคุณตาคะ
นี่ตัวนี้
ค่ะ
มันคืออยากมาเนี่ยมันให้ปล่อยไว้เขาหาหมู่มันรู้
ค่ะค่ะคุณตา
เนาะ เอาละ
ค่ะ
เอาละไป นี่ตัวนี้เรียกบ่หลายเอาหน่วยสิบก่อนเนาะ
ค่ะคุณตา
เอาหน่วยสิบให้ เข้าใจบ่อ่านดู
เข้าใจอยู่ค่ะคุณตา
อธิบาย คือเก่าล่ะเลขเฮ็ดได้ง่าย
ค่ะ
เจ็ดเลขบัดนี้
ตัวที่เน้นๆคุณตาเน้นๆอันที่มื้อนี้คุณตาอันวงกลมให้พร้อมได้พี่น้องนี่วงกลมให้นำ
คู่ให้เล่น
อืม ค่ะ
มี8มี9มีเน้นหลาย8 9 4นั่นบ่เน้นหลาย
เออ 894
8 9 4 3เน้น
ค่ะ
ตัวว่องหั่นล่ะ
จ้าคุณตา
ตัวว่องนี่เด้
มื้อนี้ คุณตาวงให้สามเออหกคู่
เด้
ค่ะ
ตัวว่องตัวชุดเสือด้วย
ค่ะ อืมค่ะคุณตา แล้วก็มื้อนี้คุณตาอันเอาเลขดับ017นี่มาจับคู่ให้นำ
ทีเด้
ค่ะ มาจับคู่กันไว้
จับคู่ให้เลย นี่เด้
ค่ะคุณตา
มันจะมาดีหลายเฮ็ดคู่ให้0กับ1กับ7นี่
ค่ะ อืมมันยังมาดีหลายก็เลยจับคู่ให้พร้อม
บ่ มันบ่มีอยู่นี่เด้
ค่ะ
เฮ็ดให้พิเศษ
ค่ะ
มันถือก็เลขดังมาแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
2 3 4นี่นะให้มันอยู่พิเศษมันซุมนี้มันเรียกชื่อ มันบ่มี0มี1บ่มี 0มี1มี7นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
บ่มีนี่ อันนี้ชื่อซุมนี้
ค่ะ
อันนี้อยากชื่อพิเศษ
ค่ะ
มันคืออยากดับพิเศษ เลขดับนี่มัน0 1 7เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะคุณตา
นี่มี0มี1เห็นบ่เนี่ย
ค่ะคุณตา
เห็นบ่
เห็นค่ะคุณตา
อยู่นี่7มาอยู่นอกนี่เด้7
จ้า
นี่คืออะไร
วันนี้คุณตาก็เลยจับคู่เลขดับให้เพราะว่าเลขดับของคุณตาเนี่ย มาสองสามงวดแล้วเด้อค่ะคุณตาเนาะ
อันนี้เลขดับ
จ้าคุณตา
0 1 7
นี่คุณตากากบาทให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
ค่ะ
อร่อยมาก กินกันน้ำไม่แล้ว
ค่ะ
อย่างมานี่เลยจัดผู้ให้
ค่ะคุณตา
เห็นบ่นี่เด่น8เด่น9เด่น4นี่ล่ะแล้วนี่ล่ะ
โอ้เด่นแปดเด่นเก้าเด่นสี่นะคะคุณตา
ซุ่มว่องไว้
แม่นค่ะคุณตาได้ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ <laughs> ค่ะคุณตา
มันคืออยากเรียกดับดีเลยเอามันจด มันคืออยากมาเอาเป็นหมู่เป็นครูแล้วจุดให้0 1 7เลยหาครูให้มัน
ค่ะ ค่ะ
0 1 7เนี่ยอยู่ในท้ายหมู่
แม่นค่ะคุณตา <laughs> มันอยากมาดีหลายเนาะคุณตาเนาะ
เฮ็ดให้จังซี่นี่ล่ะ
ค่ะ
นำมันจนได้นะ
ค่ะ
เลข
ค่ะ
ตัวกากบาทเลขดับเป็นหมด7อยู่นอกได้มาด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
0กับ1อยู่ในหลักเลย
ค่ะ
0กับ1อยู่ในหลักไงเลยเห็นบ่
จ้าคุณตา
นั่นล่ะหลักมันซุมมี4มี0มี1มีหยังนั่นล่ะหลักไงเด้อ
จ้า ค่ะคุณตา
หลักมันสิออกมานี่ล่ะ
ค่ะ
มันสิออก ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะคุณตา
มันมาขัดกับสูตรหน่วย10เฮา
ค่ะ
หลักหน่วย10บ่มีเด้อ0กับ1กับ7บ่มีเห็นบ่น่ะหน่วย
แม่นแม่นค่ะคุณตา
10 หลักร้อยก็บ่มี
ค่ะ
น่ะเห็นบ่หลักหน่วยหลัก10ไม่มี0มี1มี7เลยเห็นบ่
ค่ะคุณตา
ไม่มีเลยหลักบ่มี
ค่ะ
หลักหน่วยหลัก10แน่นอน
ค่ะ
แน่นอนออกอยู่หั่นล่ะออกอยู่หลักหน่วยหลัก10นั่นน่ะ
ค่ะ
เพียอยู่ เห็นบ่หลักหน่วยหลักสิบ
จ้าคุณตา
ออกบ่หั่นบ่มี0กับ1มีบ่
ค่ะบ่มี
บ่มี
ค่ะ
<laughs> ง่ายๆเนาะ
จ้าคุณตา
<laughs> เฮ็ดง่ายๆเด้
โอ้ ค่ะ
มันกินกล้วย
ค่ะ
53งวดแล้วเลขบ่ผิด
ค่ะ
นะ
จ้า
บอกว่า53งวดล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่
ค่ะคุณตา
เลขบ่ผิดเด้เนี่ย53งวด
ค่ะ
ประกบคู่ถือบ่เท่าล่ะ
ค่ะ
ประกบคู่ก็หลายแล้ว ประกบคู่เลขหลักมัน
ค่ะ
หนีบ่รอดเลย ชื่อบ่ต้องกลับ
ค่ะ
<laughs> เห็นบ่
จ้าคุณตา
<laughs> คักบ่
ค่ะคุณตาค่ะ
มันบ่หลายตัวเลข
จ้า จ้า ขอบคุณคุณตาค่ะ
แต่พ่อเรียนอยู่เด้เนาะ
จ้า
ผู้มักเรียนว่า
พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขอันนี้เป็นลายมือของคุณตานะคะพี่น้องคะลายมือของคุณตาทองสุขนะคะ บัดนี้นะคะอันนี้เบิ่งแล้วรวยได้คัดลอกจากของคุณตานะคะมาเขียนไว้ในแผ่นนี้ให้พี่น้องได้เห็นชัดเจนนะคะพี่น้องคะ อ๋อ มื่อนี้คุณตามีเลขพิเศษให้นำนะคะพี่น้องคะเลขพิเศษมาจากไสพอพี่น้องคือสิสงสัยเนาะพี่น้องเนาะเลขพิเศษก็คือคุณตาเอาเลขดับ017นี้มาจับคู่กันไว้ให้นะคะพี่น้องคะเลขดับ017มาจับคู่กันไว้ให้พี่น้องสุดนี้นะคะอันนี้ที่วงเล็บไว้เนี่ยพี่น้อง คือตัวเลขดับที่คุณตามาจับคู่ไว้ให้เนาะเพื่อว่ามันมานะคะคือจังหวะที่ผ่านมาคุณตาเลขให้เลขดับ8กับ6มันก็เข้า6นะคะพี่น้องคะ งวดนี้เนาะพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอไว้แต่ว่าที่คุณตาเน้นๆก็คือตัววงกลมแล้วพี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะแนวทางของคุณตาค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะเนี่ยพี่น้องเลขดับของคุณตาเข้ามา2งวดแล้วที่พี่น้องคุณตาให้ระวังมันผ่านมานะคะพี่น้องคะมันเป็นเลขดับแต่ว่ามันสามารถมาได้เนาะงวดนี้ก็คือกันพี่น้องคะคุณตาจับคู่เลขดับไว้ให้พร้อมนะคะจับคู่เลขดับไว้ให้นำนะคะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยค่ะพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%นะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าอยากสิพากับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนี้นะคะพี่น้องคะที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆนำแนวทางใหม่ๆมาฝากมาตอนพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องเอกสิได้ขอตัวลาพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี